ความรักที่บนกางเข
วันนี้ผมมีโอกาสได้มาพูดถึงเรื่อง
นเพราะพระเย ซูยอมตายเพื่อฉัน
ชีวิต ในทางของพระเจ้า
ก็รู้ว่ารัก
เราขอบพระคุณพระเจ้า
ฉันมากเพียงไหน
ที่องค์
ไม่มีใคร
พระเยซูคริสต์
จะเทียบได้
ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าที่ได้มาบังเกิดในโลกนี้ ในสภาพ เป็นมนุษย์ และเพื่อไถ่ความผิดบาป ทรงยกโทษและชำระความผิดบาปของมวลมนุษย์ ตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ใน1 ยอห์นบทที่1ข้อที่9พอสรุปใจความว่า พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม พระองค์ ทรงยกโทษ ความผิดบาปของมวลมนุษย์ และ ความผิดบาปอธรรมทั้งสิ้น ที่พระเจ้าได้ทรง ยกโทษให้กับเราหมด นี่เป็นความจริง หากเราได้สารภาพความผิดบาป กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว พระองค์ ทรงอภัยความผิดบาปแก่เรา เราคงทราบดีว่าเราอยู่ในโลกนี้มนุษย์ทุกคน ตั้งแต่เกิดจนตาย เราต้องผูกพันกับชีวิตบนโลกนี้ และในที่สุดแล้ว จุดจบ ของชีวิตมนุษย์ก็คือความตายนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ องค์พระเยซูคริสต์ ได้มา กู้โลกให้รอดพ้น จากความตาย พระองค์ให้ชีวิตบังเกิดใหม่ และชีวิต ที่เราได้พ้น จากเนื้อหนัง มา สู่ในความสว่างของพระเจ้า เมื่อเราได้พบชีวิตบังเกิดใหม่ฝ่ายจิตวิญญาณแล้ว ฝ่ายกายนั้นเราจะไม่ตกอยู่กับความผิดบาปในเนื้อหนังอีกต่อไป นี่เป็นความจริง ด้วยเหตุนี้องค์พระเยซูคริสต์ จึงมาบังเกิดในโลกนี้ก็เพื่อ มีพระประสงค์อันเดียวก็คือว่าช่วยกู้โลก ให้รอดพ้นจาก มลทินพ้นจากความผิดบาปนั่นเอง ในพระคัมภีร์1เปโตรบทที่4ข้อที่1ข้อที่ถึงข้อที่2ได้เขียนว่า ตัวเหตุที่พระคริสต์ได้ทรงทนทุกข์ ทรมานในเนื้อหนังเพื่อเราทั้งหลายแล้ว ท่านทั้งหลายก็จงมีความคิดอย่างเดียวกัน ไว้เป็นเครื่องอาวุธ ด้วยว่า เพราะว่าผู้ที่ได้ทนทุกข์ทรมานในเนื้อหนังก็ไม่สัมพันธ์กับบาปแล้ว เพื่อเขาจะได้ไม่ดำเนินชีวิตที่ยังเหลือหลงอยู่ ในเนื้อหนังตามใจปรารถนาของมนุษย์แต่ตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระคัมภีร์ได้เขียนไว้ เพื่อเตือนสติเรา ให้เรานั้นอยู่ในทางของพระเจ้า องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างอันดี และพระองค์ได้ดำเนินชีวิตในสภาพที่เป็นมนุษย์ นั่นหมายถึงเพื่อให้รู้ว่า ดำเนินชีวิตแบบมนุษย์อย่างไร เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นั่นหมายถึงชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า และชีวิต ที่เชื่อฟังพระคำ และปฏิบัติตามพระบัญชา ของพระองค์ พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่อมตะ ภายหลังโดนตรึงบนไม้กางเขน พระองค์ได้ทรงสละ พระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขน และในวันที่3พระองค์ทรงฟื้นจากความตาย พระองค์ทรงสำแดงให้โลกรู้ว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่ทรงพระชนอยู่นั่นเอง สุดท้ายนี้ ผมขอพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่กับพี่น้องทั้งหลายด้วยความเชื่อ ด้วยพระคำ และคำสอน เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับพระพร และ ความหวังจากพระเจ้าที่ทรงจัดเตรียมไว้ สำหรับคนที่รักและแสวงหาพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพร
มีอะไรที่ฉันนั้นต้องการมากไปกว่าพระองค์แค่มีพระองค์ก็เกินพอแค่นี้ก็ดีเหลือเกินพระเยซูทรงเป็นทุกสิ่งที่ใจต้องการ ความรักที่พระองค์ให้มา ยังอยู่ตรงนี้ในหัวใจพระองค์เข้ามาทำให้ฉันได้พบกับรักที่แสนงดงาม